สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคกะอยู่ที่เกาะดอนโพปู่อือลือคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะที่ FC เห็นอยู่นี่ก็คือน้องแป้งค่ะ ที่มาของถูกทุกงวดเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาน้องเพิ่นได้3ตัวหลังนะคะพี่น้องค่ะ7ใบค่ะหลัง ก่อนหน้านั้นก็ถูกทุกงวดเพิ่นก็เลยเดินทางมาแก้บนอยู่ปู่อือลือค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะได้แนวทางตัวใดก็มาไปเบิ่งนำกันค่ะ
โมนะนะมะพระพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมี
ค่ะ FC ค่ะซึ่งเพิ่นเดินทางมาจากโคราชเด้อค่ะเด้อซึ่งเพิ่นมาบวงสรวงซึ่งเพิ่นถูก
วิริยบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมี
มาหลายงวดแล้วค่ะซึ่ง เพิ
วาสนา
่
จงเข้าสู่เขตปริมณฑลเกาะดอนโพแห่งนี้
นถูกมาตลอดค่ะพี่น้องค่ะอย่าพลาดค่ะ พี่น้องค่ะ อย่าพลาดเด้อ
นักกาลบดี
ในคลิปนี้ค่ะจะมีแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะค่ะ
ด้วย เทิน สอนทง โอกาสัง ข้า พระเจ้า โอ น้อมกล่าวนมัสการ ขึ้นเหนือเสียนสิโรน โดยเทพพายุราชเจ้า ทรงเปรมปรีประโมท มโนสารจำนงแห่งองค์ บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกทั้งเท้าไทยเทศทั่วทุกทิศาม ข้า พระเจ้า ขออัญเชิญ เทพยุราชเจ้า ทั้ง16ท่านฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลลงมาเป็นสักขีพยาน ในงานบวงสรวงถวายเครื่องสักการะบูชาณดอนโพแห่งนี้ณกาลบัดนี้ด้วยเถิด สมันต จักวาม เรสุตระคัจฉันโต เยวตัง สัทธัมมังโมนิราชัสสาสุนันโต สักโมกรัง สักเพกาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตาริเค วิมา เน ทีเปรเทจาคาเมตรุวะนาคหเนเคหวาภม มหิเกเต ภุมวาจยันโตเทวาชลทะรวิสเมยกะคันทพนากาม ติทันตาสันติเกยังโมนิวรวจรังสาทโวเม สุนันโตธัมมัสสวนกโลยัมบรันตาธัมมัสสวนกโล อายัมบรันตา ธัม มัสสวนกโล อายัมบรัน ตา สาธุเด้อข้าจักย่อมือนอมพร้อมเครื่องสมมาขอบูชาย่อยก เทพดาสุตนเจ้าจักบูชาคุณเจ้าผู้อือลือผู้เป็นใหญ่ผู้ปกปักพ้อยไพ่ให้สมเย็นสมเมืองบานจาตุโลกบันเจ้าเท่าทิศทั้งสีพระอินทร์มีฤทธิ์กาให้มากำลำเยงให้มาปุ่นแปลงบาน ให้เฮืองหงสดใสทึ่งพ้อยไพ่โลกข้าซ้ำหะหมองมาไล่สินอยู่ผืนดินแผ่นฟ้าตาเหกใหญ่ในผู้ผาทั้งปูตาอาหักสักกรรมมาสู้คำม่วนขปาหน้านามให้ล้นพงเหลือหลายอันตรายพ่ายทุกข์ให้เสื่อมสูญว่าลายสิ้นขอขาเทินสาธุสาธุสาธุ ลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญทุกท่านเปล่งวาจาเอ่ยวจีตามกล้าวกระผมให้เสียงดังนิดหนึ่งเพื่อเสียงของพวกเรานั้นจะส่งไปถึงสามแดนโลกธาตุอันมีเทวโลกมนุษย์โลกและยมโลกทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ห้องช่องบาดาลท่านโกเอเลราชานาคราชจะได้รับรู้รับทราบถึงเจตนารมณ์ของพวกเราที่เข้ามากราบสักการะบูชาในวันนี้ต้องการสิ่งใดประสงค์สิ่งใดใครขอเรียนเชิญทุกท่านเอ่ยวาจาตามครับ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะมันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญญวันโต
มหาปัญญวันโต
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควาโห ติโลกนาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามิ เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะ วาจจิตตัง อะหังวันทา ท่านปู่อือลือ ราชานาคราช แม่ย่าแก้ว กัลยาเทวี นาคราช วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ รัตนตยัง อภิปูชยามิ เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะ วาจจิตตัง อะหังวันทา ท่านปู่อือลือ ราชานาคราช แม่ย่าแก้ว กัลยาเทวี นาคราช วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตัญจะ มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
โยนาคะ
ขันธปริตัง
สัพปริตัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองครับ
ถวายสลาบทคนบ้านเลขที่31 หมู่ 11
ได้น้อมนำ
ได้น้อมนำ
จัดทำ
จัดทำ
พิธีกรรมบวงสรวง
พิธีกรรมบวงสรวง
ถวายเครื่องสักการบูชา
ถวายเครื่องสักการะบูชา
ตามยาควิธี ประเพณีโบราณ ถวายแด่ องค์พ่อปู่ สุริยวงศ์ชัย อือลือราชา นาคราช อันมี บายสีพญานาคราช บายสีเปิดทรัพย์ บายสีบรมครูปากชาม ผลไม้นานาพันธุ์ ไข่ต้มขนมหวาน พวงมาลัย น้ำดื่มน้ำสี ธัญพืช มาครูบุรี น้อมถวายแด่องค์ปู่ อือลือราชา นาคราช ขอทูลเชิญ ปู่อือลือราชา
ค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแป้งที่มาถูกทุกงวดค่ะ ซึ่งเพิ่นมาบวงสรวงใหญ่ล่ำถวายเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลขถูก92เม็ดเดียวค่ะ พี่น้องค่ะที่มาถูกทุกงวดงวดที่ผ่านมาเพิ่นได้3ตัวท้าย7ใบค่ะ พี่น้องค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ ที่ผ่านมาเพิ่นกระถือทุกงวดว่าสันพี่น้อง FC ค่ะเพิ่นก็เลยเดินทางมาจากโคราชเนาะค่ะเนาะมาบวงสรวงปู่ค่ะ ซึ่งปู่ไปเข้าฝันบอกว่าอยากเห็นนางรำได้นางรำว่าสันมื้อนี้น้องเพิ่นก็เลย เอานางรำมาถวายปู่เนาะค่ะเนาะซึ่งจุดธูปบวงสรวงได้เลข92เม็ดเดียวค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบก็จับ ลอตเตอรี่หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อท่านใดคัดก็ผ่านค่ะแอดมินก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมกับพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะ ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอให้พ่อแม่พี่น้อง โชคโชคมันมันสุขูสุขคนเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขของน้องแป้งที่มาถูกทุกงวด 92 เม็ดเดียวค่ะเฮงเฮงปังปังๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ